สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ ขยันแต่ไม่ได้แต้ม ที่จริงคำว่าขยันแต่ไม่ได้แต้ม มีคนใช้กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก่อนหน้านี้ ทำนองว่า แม้ว่าจะมีความขยันลงพื้นที่พบปะประชาชนรับฟังปัญหาต่างๆการตรวจราชการในต่างจังหวัด รวมไปถึงการเดินทางไปต่างประเทศแบบถี่ยิบ แต่ผลที่กลับมากลับไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะแม้แต่คนกันเองภายในพรรคเพื่อไทยอย่างวรชัยเหมะ ที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายภูมิธรรมเวชยชัย ยังออกมาพูดเองแบบตำหนิการทำงานของนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยคนนี้ เสียงวิจารณ์จากวรชัยที่กล่าวว่า เท่าที่ติดตามการทำงานของนายเศรษฐา เห็นว่าเป็นนายกที่ขยันลงพื้นที่เพื่อรับรู้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชน รวมถึงเดินสายโรดโชว์ประเทศไปทั่วโลก พยายามดึงนักลงทุนรายใหญ่ๆและนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา การทำงานเช่นนี้ถือว่าเป็นนายกที่ขยันที่สุดคนหนึ่ง แต่วันนี้ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องเงินสดในระบบหายไปบ้านถูกยึดรถถูกยึด พ่อค้าแม่ค้าขายย่ำแย่ขายของไม่ออก เชื่อว่าข้อมูลตรงนี้นายเศรษฐารับทราบดีจากการลงพื้นที่จริง รวมถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตามโซเชียลมีเดียต่างๆทำให้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลและนายกลดลงไปทุกวัน รวมไปถึงกระแสของพรรคเพื่อไทยที่ลดลง ผมเลยมองว่า แนวทางการทำงานที่ผ่านมาของนายกด้วยความขยันความอดทนแต่ไม่เร็วพอที่จะทำให้ประชาชนพึงพอใจได้ ผมเชื่อว่าข้อมูลความเป็นจริงนายกมีเพียงพอแล้ว วันนี้จึงอยากให้นายกนำข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ปรับใช้และทวงถามความคืบหน้าข้อสั่งการต่างๆที่เคยให้ไว้ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา กับข้าราชการผู้ที่รับผิดชอบแต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงาน ว่าคืบหน้าไปถึงไหนมีอะไรต้องทำเพิ่มเติมบ้าง เพราะข้าราชการคือแขนขามือที่คอยขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล อยากให้นายกแบ่งเวลาการลงพื้นที่มานั่งทำงานที่ทำเนียบ เรียกข้าราชการมารายงานความคืบหน้านโยบายไม่ใช่ตะบี้ตะบันลงพื้นที่โดยไม่เหลียวแลหลัง เพราะถ้าเป็นแบบนั้นจะไม่มีอะไรต่างจากรอบปีที่ผ่านมา ประชาชนต้องการผลสำเร็จของนโยบาย ก็ถึงเวลาแล้วที่นายกต้องเร่งขันน็อตกำชับตรวจการบ้าน ไม่ใช่สั่งแล้วสั่งเลย สิ่งที่ผมพูดมานี้ในฐานะคนในบ้าน แม้บางอย่างอาจระคายหูแต่อยากให้รู้ว่า ความคิดเห็นของผมคือความเห็นของคนที่เป็นมิตร ไม่มีเจตนามุ่งร้ายแอบแฝงผมต้องการให้รัฐบาลเดินหน้าได้ปากท้องประชาชนจะได้กินอิ่ม ให้พรรคเพื่อไทยของเราจะได้กลับมาเป็นที่นิยมชมชอบ ใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจ วันนี้ขอเป็นยาขมบอกปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนให้ถึงนายก เมื่อท่านทราบปัญหาก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้ว นั่นเป็นคำวิจารณ์นายกรัฐมนตรีจากคนในพรรคเดียวกัน แม้ว่าหากพิจารณาจาก background นั้นคนที่ออกมาวิจารณ์อาจจะไม่สำคัญนักแค่ระดับปลายแถว ไม่ได้มีพลัง power อะไรนัก แต่หากมองในมุมหนึ่งมันก็คือเสียงสะท้อนแทนคนข้างในที่รับรู้มาจากความรู้สึกของชาวบ้าน ที่กำลังเกิดผลกระทบในทางลบกับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในเวลานี้ ขณะเดียวกัน หากพูดถึงพรรคเพื่อไทยรัฐบาล แล้วมันก็ต้องพูดถึงนายทักษิณชินวัตรด้วย เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน หรือหากพูดให้ตรงจุดก็คือ นายทักษิณเป็นทุกอย่างทั้งพรรคและรัฐบาล ที่หมายถึงรัฐมนตรีทุกคนด้วย เนื่องจากถูกมองว่าเขาเป็นคนกำหนด ดังนั้นเมื่อทุกอย่างผลออกมาอย่างที่เห็น นายทักษิณก็ต้องรับไปเต็มๆอย่างไรก็ดีหากมองกันแบบตีคู่กันไป แม้ว่ามันจะสวนทางกันนั่นคือพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนายกรัฐมนตรีล้วนแต่ถดถอยลง แต่ในทางตรงกันข้าม นายทักษิณมีแต่ได้อยู่คนเดียวคือได้กลับไทยโดยที่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว มีลักษณะอภิสิทธิ์อยู่เหนือคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เขาได้ โดยไม่ต้องบอกว่าสิ่งอื่นๆรอบตัวเขาดังกล่าวจะเสียหรือติดลบแค่ไหน ขอเพียงแค่เอาตัวรอดและได้ประโยชน์เป็นพอ ที่ผ่านมาหลายคนมองตรงกันว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณไม่ได้ส่งผลในทางบวกกับพรรคเพื่อไทยต่อลูกสาวของตัวเองที่เป็นหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายก รวมไปถึงรัฐบาลเลยแม้แต่น้อย เพราะภาพในเรื่องอภิสิทธิ์ชนอยู่เหนือคนอื่นล้วนทำลายตัวเขาเอง เนื่องจากในท่ามกลางความรู้สึกว่า คนต้องเท่ากันในยุคสมัยใหม่มันได้ลบล้างสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ในอดีตลงไปมากแล้ว อีกทั้งที่ผ่านมาเมื่อความจริงปรากฏออกมาให้เห็นทั้งกับคนเสื้อแดงการข้ามขั้วตั้งรัฐบาลจนกลายเป็นตระบัดสัตย์ รวมไปถึงนโยบายหลักๆหลายอย่างที่เคยโม้เอาไว้มากก็ทำไม่ได้หลายอย่าง จนถูกเยาะเย้ยเหยียดหยามในโลกโซเชียลตลอดเวลา แน่นอนว่า ปฏิกิริยาทางลบจากสังคมเข้ามา คนที่ผ่านการเมืองมานานอย่างเขาก็ต้องรับรู้ได้ ดังนั้นก็ต้องคิดว่ายิ่งต้องเคลื่อนไหวให้หนักขึ้นกว่าเดิม ออกแรงให้เต็มที่กว่าเดิม รวมทั้งมีการปรับกลยุทธ์ใหม่ ทั้งการควบรวมบ้านใหญ่ในหลายจังหวัด เช่นล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานี ที่เขาและครอบครัวต้องลงทุนลงแรงอย่างหนัก เพื่อให้ผู้สมัครที่พรรคเพื่อไทยสนับสนุนชนะได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยต้องหักกับลูกน้องเก่าอย่างบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างก็ตาม ซึ่งผลที่ได้ก็ไม่ค่อยคุ้มค่านัก เพราะชนะมาแบบเฉียดฉิว อีกทั้งเมื่อชนะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ เพราะยังติดคดีทุจริตเมื่อหลายปีก่อน อย่างไรก็ดีสำหรับนายทักษิณแล้วนาทีนี้คงหยุดไม่ได้แล้ว มีแต่ต้องเดินหน้าต่อไป แบบว่าต้องไปให้สุด แม้ว่าผลที่ออกมาในแนวนี้มีแนวโน้มไม่เป็นไปตามที่หวัง เพราะเมื่อพิจารณาจากผลสำรวจที่ผ่านมายังตามหลังพรรคคู่แข่งแบบยิ่งนานยิ่งห่าง ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม นายทักษิณได้เดินทางไปจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นประธานงานบวชที่บอกว่าเป็นงานบวชเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และแน่นอนว่าการเดินทางโดยเครื่องบินไปลงที่สนามบินบุรีรัมย์แล้วต่อไปที่เป้าหมายจังหวัดสุรินทร์ย่อมมีรัฐมนตรีและคนเสื้อแดงมารอต้อนรับกันหนาตา ซึ่งมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว หากไม่มีใครไปต้อนรับหรือไปน้อยนี่สิแปลกกว่า ดังนั้นในมุมการเมืองนี่คือการเคลื่อนไหวที่เข้มข้นไม่ต่างจากการกระชับพื้นที่ เป้าหมายที่หวังผลได้ในอนาคตข้างหน้า เพียงแต่ว่าต้องรอการพิสูจน์ เพราะหากพิจารณาจากผลที่ผ่านมา มันยังไม่ได้แต้ม จนหวั่นเกรงว่าจะกลายเป็นแบบขยันแต่ไม่ได้แต้ม ถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันก็ต้องตั้งคำถามว่าสำหรับเขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ